แพรนะคะจาก The Chocolate Factory วันนี้แพรจะมาแนะนำช็อกโกแลตให้ทุกคนได้ทราบกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยช็อกโกแลตมีที่มาที่ไปยังไง แล้วก็ช็อกโกแลตแบบมีกี่ประเภท อย่างแรกเลยนะคะนี่เป็น ผลจำลองของลูกโกโก้ ลูกโกโก้แท้ๆเลย จริงๆแล้วก็มีสีสันสดใสแบบนี้ขึ้นอยู่กับพันธุ์แล้วก็ origin หรือว่าที่มาที่ปลูกของเขา อันนี้คือลูกไซส์ขนาดจริง เป็นผลที่ปลูกที่เมืองกาญประเทศไทยนี่เอง ถ้าหากว่าเป็นผลที่ใช้ในอุตสาหกรรมเนี่ยก็จะมีขนาดใหญ่กว่านี้เพื่อที่จะให้ได้เมล็ดที่มากขึ้น ผลจริงเนี่ยเมื่อก่อนเราจะเอามาทำเป็นช็อกโกแลตเราก็จะเอาเขาไปตากแห้ง ผ่านการหมักแล้วก็เอาไปคั่วได้เป็นแบบนี้นะคะ พอได้เมล็ดแห้งแบบนี้แล้วเนี่ยเขาก็ไปผ่านกระบวนการอีกหลายขั้นตอน มีการบดพอบดออกมาเนี่ยได้เป็นของเหลว ซึ่งเรียกว่าโกโก้ mass หรือเป็นช็อกโกแลต100%ช็อกโกแลต100%ก็จะมีหน้าตาแบบนี้ อันนี้พาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อที่จะได้ง่ายต่อการทำ ถ้าเรามองใกล้ๆเนี่ยจะเห็นว่าช็อกโกแลตแท้ไม่ได้มีพื้นผิวที่เรียบและเงาตั้งแต่ต้นจะออกแนวขรุขระแล้วก็มีเหมือนเป็นเม็ดๆจุดๆ หลายๆ คนคิดว่าช็อกโกแลตที่ซื้อไปขึ้นราแต่จริงๆเราไม่ใช่ เขาเรียกว่า blooming เหตุผลที่เกิดการ blooming ก็เพราะว่าส่วนผสมในการทำช็อกโกแลตแท้ เจ้าตัว 100%เนี่ยพอเราไปผ่านกระบวนการต่อ ก็จะได้เป็น 2 ตัวนี้ค่ะ เป็น cocoa butter กับผงโกโก้ ผงโกโก้ที่เราเอามาทำเครื่องดื่มกันจริงๆก็ถือว่าเป็นกากของโกโก้ คุณลักษณะเดียวที่บ่งบอกว่าเขายังเป็นโกโก้คือสีเข้ม แล้วก็มีรสชาติขม มีกลิ่นของโกโก้ แต่ว่าวิตามินต่างๆเนี่ยไม่เหลือแล้ว แต่ว่าถูกมาอยู่ในนี้แทน คือ cocoa butter cocoa butter เนี่ยมีราคาค่อนข้างสูง แล้วก็มี วิตามิน มี mineral ค่อนข้างเยอะ มีนักวิทยาศาสตร์ชาวอเมริกาทำวิจัยออกมาว่ามี antioxidant สูงกว่าบลูเบอร์รี่ถึง 5,000 เท่าในปริมาณที่เท่าๆกันนะคะ ในการทำช็อกโกแลตเนี่ยอย่างเช่น dark chocolate สมมติว่าบอกว่า dark chocolate 70%เขาก็จะใช้ dark cocoa แบบนี้ หรือ cocoa mass 70%บวกกับ cocoa butter อีก 30%เพื่อให้ได้ dark chocolate ส่วน milk chocolate ก็ ลดหลั่นลงไป มีการเพิ่มเนย มีการเพิ่มนม เพิ่มกลิ่นวานิลา แล้วแต่สูตรของแต่ละโรงงาน สุดท้าย ที่หลาย ๆ คนชอบทานคือ white chocolate แต่ white chocolate สำหรับ chocolatier เนี่ย จริง ๆ เราไม่เรียกว่าเขาเป็นช็อกโกแลต เพราะว่าไม่มีการ ใส่ตัว 100%เอาออกหมดเลย เหลือเป็นสีขาวๆ แล้วก็เอาเจ้าตัว cocoa butter ผสมนมเนยน้ำตาล แล้วก็กลิ่นวานิลาเท่านั้นเอง ทีนี้เนื่องจากว่าทั้ง cocoa butter แล้วก็ cocoa mass มีราคาค่อนข้างสูงทำให้ผู้ผลิตบางราย มีการคิดค้นช็อกโกแลตที่เรียกว่าช็อกโกแลตเทียม คือเจ้าสองตัวนี้ เรียกว่า compound ช็อกโกแลตแท้เราเรียกว่า couverture นะคะ ช็อกโกแลตเทียมผลิตจากอะไร ผลิตจากการแทนที่เจ้า cocoa mass ด้วย cocoa powder หรือผงโกโก้ แทน cocoa butter ด้วยน้ำมันพืช วิธีนี้ก็ลดต้นทุนลง แล้วก็ทำให้ได้คุณลักษณะพิเศษเพิ่มขึ้น คุณลักษณะพิเศษที่เรากำลังพูดถึงนี่คือข้อแรกทำให้เขาสามารถทนความร้อนและขึ้นรูปได้แบบนี้ ยิ่งเราอยู่เมืองร้อนเนี่ยคุณลักษณะแบบนี้เป็นประโยชน์มากกับโรงงานในเมืองไทย มันทำให้เราสามารถขนส่งหรือว่าสร้างart piece ที่มาจากช็อกโกแลตได้ในแบบนี้ ทีนี้เนื่องจากในช็อกโกแลตแท้มี cocoa butter ทำให้ก่อนที่เราจะทำเนี่ยต้องมีการผ่านขั้นตอนเช่นการ temper หรือการปรับอุณหภูมิ ซึ่งเมื่อกี้เรามีการโชว์ทางด้านล่าง การปรับอุณหภูมิของช็อกโกแลตเนี่ยก็สามารถทำได้หลายแบบ จะเป็นแบบดั้งเดิมก็คือการใช้โต๊ะหินที่มีความเย็นสูงกว่าช็อกโกแลตที่เหลวอยู่ มาช่วยในการปรับอุณหภูมิก็ทำได้ หรือถ้าเป็นอุตสาหกรรมเขาก็ใช้เครื่อง ถ้าเป็นในครัวเรือนเป็นคุณแม่สมัยใหม่ก็เป็นไมโครเวฟแทนก็ทำได้เหมือนกัน ข้อเดียวที่ช็อกโกแลตไม่ชอบก็คือไม่ชอบน้ำ จะทำอะไรก็ได้ห้ามโดนของเหลว ถ้าโดนของเหลวถือว่าช็อกโกแลตเสียเลยค่ะ อันนี้เป็นหน้าตาช็อกโกแลตที่วันนี้เราทำกัน อันนี้นะคะเป็นสิ่งที่ทำเสร็จแล้ว ก็ใช้เป็นตัว couverture เหมือนกัน ช็อกโกแลตเนี่ยถ้าหากว่าเราทำในปริมาณน้อยๆ ก็สามารถหักเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้แล้วก็ละลายในไมโครเวฟ ใช้เวลาแค่ประมาณ 15 วินาทีต่อครั้งในการละลาย พอเห็นเขาละลายเกือบดีแล้วก็เอามาคนต่อจนละลายดี ใส่ถุงบีบแบบนี้ค่ะ ก็สามารถเอามาบีบใส่แม่พิมพ์ได้ ถ้าใครไม่มีแม่พิมพ์แบบนี้ ก็สามารถเอาถ้วยวุ้นหรืออย่างอื่นมาทำได้ วิธีทำก็ไม่ยาก คือเราบีบถุงบีบลงแบบนี้นะคะ อันนี้แค่โชว์ให้ดู เวลาบีบก็พยายามอย่าให้อากาศ มีช่องอากาศเยอะ บีบแค่เกือบเต็มแบบนี้ เสร็จแล้วก็เคาะลงกับโต๊ะค่ะ จะสังเกตว่าช็อกโกแลตแพรเกือบจะแข็งละ มันเริ่มตั้งยอด วิธีสังเกตคือถ้าช็อกโกแลตตั้งยอดแบบนี้เรียกว่าช็อกโกแลตเกือบเซ็ตตัว ต้องรีบทำงานกับเขานิดนึง พอได้แบบนี้เราก็เกลี่ยให้ช็อกโกแลตสวย เคาะเบาๆอย่างเงี้ยค่ะ ให้ช็อกโกแลตเต็ม เสร็จแล้วก็เอาถั่วหรือผลไม้เรียงตามใจชอบได้เลย ก็ช็อกโกแลตแบบนี้จริงๆทำค่อนข้างง่าย ถ้าทำที่บ้านเนี่ยแช่ตู้เย็นแค่ 5 นาทีหรือ 10 นาทีก็เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้ว ให้หาคำว่า cocoa mass หรือว่า couverture แล้วดูเปอร์เซ็นต์เอาว่าเขาใส่กี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นช็อกโกแลตที่อยู่ในห้าง จริงๆก็พูดยากเหมือนกันว่าเป็นช็อกโกแลตแท้หรือช็อกโกแลตเทียม ถ้าหากว่าไม่มีคำว่า cocoa mass หรือ couverture อยู่ ก็สันนิษฐานได้ว่าเป็นของทำคือเป็นช็อกโกแลตเทียมค่ะ ส่วนวิธีการสังเกตว่าช็อกโกแลตแท้กับช็อกโกแลตเทียมเป็นยังไง จริงๆแล้วในเวิร์กช็อปเนี่ยเราก็จะสอน ผู้ที่มาเข้าเรียนให้ชิมว่า texture เป็นแบบนี้แบบนี้ แต่ส่วนใหญ่แล้วในครั้งแรกเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ ไม่ชินเท่าไหร่ว่า texture เป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงต้องใช้การฝึกฝนอยู่เหมือนกัน แล้วช็อกโกแลตที่มาจากแต่ละประเทศเนี่ยรสชาติหรือแม้กระทั่งวิธีการทำละลายก็ไม่เหมือนกัน อาจจะต้องใช้ประสบการณ์นิดนึง ช็อกโกแลตก็จริงๆเราอยากให้ทุกคนรู้ว่าช็อกโกแลตเนี่ยไม่ได้ทำได้แค่เป็นชิ้นกลมๆหรือเป็นบาร์หรือว่าเป็นของแข็งอย่างเดียว เดี๋ยวนี้ก็มี นวัตกรรมอย่างของที่ร้านเนี่ยค่ะ เป็นสูตรเฉพาะที่เราทำ choc craft ขึ้นมา ด้วยการทำให้ช็อกโกแลตซึ่งปกติถ้าวางให้เย็นแข็งแบบนี้ แปลงเขาไม่สามารถเมื่อเย็นแล้วยังเป็นของนุ่มๆที่สามารถปั้นได้อย่างอันนี้เป็นดอกกุหลาบที่ปั้นด้วยดินช็อกโกแลตก็ อยากให้รู้ว่าจริงๆแล้วช็อกโกแลตเนี่ยถ้าเรามองเขาเป็นของเป็นศิลปะ มันสามารถเอามาพัฒนาทำเป็น product อื่นได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ลูกค้าที่มาเรียนจากที่ร้านเนี่ยเขาสามารถต่อยอด คือเราจะบอกว่า จริงๆช็อกโกแลตเป็นยังไง เป็นเชิงวิทยาศาสตร์มากกว่า ว่าโมเลกุลเป็นยังไงอะไรยังไง เพื่อที่ต่อไปลูกค้าเขาก็สามารถต่อยอดไปได้